สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยค่ะ Survivalthailand คลิปนี้มาพร้อมกับกล่องสีน้ำตาลโลโก้ชัดเจนอย่างนี้นี้เลยนะคะ ก็คือ Gerber ค่ะ Gerber ตัวนี้พิเศษมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่า หนึ่ง เป็นมีดอยู่ในโหมด อี ดี ซี นะคะ สอง เป็นมีด Full Tang Fixed Blade นะคะ ก็คือเป็นมีดใบตาย สาม เป็นมีดที่ครอบคลุมคุณประโยชน์ ได้หลายฟังก์ชันนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ตัวนี้นะคะ อี ดี ซี ตัวเนี้ย พกแล้วดียังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อี ดี ซี ตัวนี้นะคะเป็นมีดของบริษัท Gerber นะคะ ความยาวรวมของใบมีดอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ ก็เขาเป็นมีด full tang นะคะ เป็นมีดปลาย drop นะคะ แล้วก็หลายคนให้ถึง สี่จุดสี่ ดาวเลยนะคะ จากเต็ม ห้า ดาวนะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้คะแนนเยอะพอสมควรนะคะ ความหนาของใบมีดก็คือค่อนข้างที่จะหนานะคะ ใช้งานหนักได้นะคะ ก็คือใช้หนักยังไงหรอ <laughs> มีดกับมีดไซส์เล็กๆอย่างเงี้ย คือสามารถที่จะเอาไปสมมติถ้าฉุกเฉินนะคะ สามารถที่จะเอาไปผ่าฟืน คือเอาวางแล้วก็เอาไม้ทุบทุบทุบเพื่อที่จะผ่าพืนผ่าฟืน ผ่าไม้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาก็ถือว่าตัวนี้เป็นมีด bushcraft ได้เช่นกันนะคะ เป็นมีด survival ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะทำเป็น fire starter ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือขูดเป็นแท่งจุดไฟได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ออกแบบมาพิเศษก็คือออกแบบให้เข้ากับสรีระนะคะ ในการใช้งานนะคะ จะเป็นเหลาไม้อันเล็กๆ หรือว่าจะเป็นแบบเหลาอันใหญ่เพื่อทำฉมวกเพื่อทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือออกแบบมาพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะนี่ค่ะกับ Gerber ตัวนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็น full tang หนาๆแบบนี้เลยค่ะ โลโก้ Gerber นะคะ ตรงนี้ก็สามารถจุดไฟ starter ได้นะคะ ทำมาออกแบบมาตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น Made in ยู เอส เอ นะคะ มาพร้อมกับ ปลอกสีดำแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ปลอกแค่นี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ปลอกตัวเดียวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูความสวยมีดชัดๆก่อน จับ ก็เข้ามือนะคะ ดูเขาทำแบบเป็น curve ส่วนอันนี้ก็คือเป็นยางนะคะ เป็น ยางจับแล้วก็จะหนึบหนึบมือหน่อย นะคะ ให้สัมผัสที่ดีอะให้ความรู้สึกที่ดีสัมผัสที่ดีอะ ความยาวรวมอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ แต่ปลอกเขาอะไม่ได้มีให้มาแค่นี้นะคะทุกคน คือ เขาอะสามารถที่จะแบบ พกได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเหมือนกัน แล้วก็ได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวา ซึ่งในกล่องนี้เขาก็จะแบบว่าให้แบบ ของมาเยอะเหมือนกัน นะคะ อย่างปลอกอย่างเงี้ย เวลาที่เราใส่มีดในฝักแล้วใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าแบบ ถ้าเราจะพกแบบแนวตั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นคลิปใช่ไหมคะ เราก็จะ ถ้าต้องการพกแบบแนวตั้งใช่ไหมคะ ถ้าต้องการพกแบบแนวตั้ง ตัวนี้เป็นคลิป เราก็จะ ประกอบ ประกบ จะล่องไหนก็ได้ ล่องนี้นะคะ ด้านหลังตรงล็อกประกบตรงนี้ก็เห็นโลโก้ Gerber ชัดเจนเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นคลิปที่ล็อกกับ belt ล็อกกับเข็มขัดเรา แต่ว่าถ้าอยากจะ ใช้แบบแนวนอน อันนี้ก็คือแบบ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้แบบ แนวนอน แนวนอนก็จะใช้กับ ตัวล็อกตัวนี้ นะคะ เขาจะมีตัวล็อกให้อยู่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตัว ร้อยใส่ เข็มขัด เวลาที่เราจะพกแบบ แนวนอนอย่างนี้นะคะ แบบคาดข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าว่า จะแบบถ้าต้องการที่จะแบบ พกแล้วดึงออกมาอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าฟังก์ชัน วิธีการใช้ เออ อันนี้ไม่มี จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่จะมีให้ แต่คือวิธีการใช้ก็ง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ ร้อยใส่เข็มขัด ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอน สำหรับ Gerber สวยๆรุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ กับมีดแบบ คือด้วยขนาดเขาอะสวยกำลังพอดีด้วยนะคะ แล้วก็แบบเหมือนให้ให้ฟังก์ชันมาเยอะเนาะ ก็คือ ชิลเป็นปลอกแข็งซึ่งดีอยู่แล้ว แล้วก็จะพกแบบ เป็นแนวตั้ง แล้วก็เปลี่ยนแค่คลิปอย่างเงี้ย ถ้าจะพกแบบแนวนอนก็เลือกใช้คลิปแบบนี้แค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ อันนี้ Gerber อ๋อ Gerber Pin Clip อ่ะ Gerber Pin Clip ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจรุ่นนี้ก็ทักเข้ามาหาเราได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ สีน้ำตาลสวยๆ เป็นยางจับให้สัมผัสที่ดีมากเลยค่ะ กับ Gerber รุ่นนี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะคะ ไม่อยากพลาดกับคลิปใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ รอบใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในรอบหน้านี้ค่ะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ